สวัสดีครับวันนี้เราน้ำอยู่กับเกม Roblox นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้นั้นจะมาอยู่ใน map Tower of Fun นั่นเองนะครับผมโอ้ย Tower of Fun นะ อันเนี้ยมันดีอย่างหนึ่งก็คือมันมีแบบถ้าเราตายแล้วก็มันก็จะจุด spawn point ถ้าเกิดว่า แต่ถ้าเกิดว่าเราร่วงนั้น มันจะไม่มีจุด spawn point ก็คือเราจะตายนั่นเองเนี่ยอย่างเงี้ย เกิดไวด้วยเนี่ยสิ่งที่ชอบก็คือไม่ชอบด่านอะไรที่มันเกิดไม่ไวเพราะว่ามันจะเสียเวลานะครับผม โอ้ยนี่ขนาดสีฟ้านะเนี่ยโอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุก นี่ขนาดสีฟ้านะเนี่ยเฮ้ยยังเล่นยากเลยด่านแรกนะ ด่านแรกจริงหรือเปล่าเนี่ย ฮึบ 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 ฮึบฮึบ ฮึบโอ้โห มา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 ฮึบ ฮึบว้ายโอ้โหโดน Robux พอดีเลย ถ้ามันตกอะ Robux มันก็จะขึ้นเนี่ยด่านที่เกลียดมาก ซึ่งก็เล่นแบบทดแทนเลยเนาะ จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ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  จุ๊บเออโอ้โหเหยียบโดน เต็มเต็มเลย ฮึบ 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 ขี้ ขี้ตะเล็ก ฮึบ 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 ฮึบมันยังมีอีกชุดนึงที่ตายเอือกระโดดไม่ได้ ฮึบฮึบ เล่นไปยาวๆเลยเนาะ10 นาที อุ้ยทำฉันตกใจเลยนะเอ้ยลืมไปว่ามีชิปล็อกนี่ โอ้ยมองไม่เห็นด้วย มองยาก กระโดดยาก เฮือ เฮือเฮือ เฮือ สบายเบือชะดือโบ จุ๊บจุ๊บ เล่นนานไปหรือเปล่านะ ด่านมันง่ายหรือว่าด่านมันยากวะ ฮึบมันจะต้องเท่าเทียมกันอย่างนี้ฮึบ ฮึบ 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 ได้ละผ่านละผ่านละ yes มีการแยกด้วย ฮึบ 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 อุ๊บฮึบเรียบร้อยแล้วผม ฮึบขึ้นไป โอ้โห ฮึบ โอ้ โชคดีที่มันตายแล้วมันไม่ได้ไป save ข้างล่างแต่มันไม่มีตัวช่วยอะไรเลยแต่นั้นอ่ะมันไม่ได้ save แต่มันมีตัวช่วยอ่ะ ซึ่งก็คิดว่าดีนะเพราะเขาทำตัวช่วยมาน่ารักมาก กระโดดลงไปแล้วตายนี่เป็นเรื่องเดียวเลยที่ไม่ชอบ ด้วยนะเวลาตกแล้วโดน Roblox เนี่ย เมื่อเราตายตรงกลางแต่ว่าตัวเรากระเด็นไปโดน Roblox นี่มันก็ขึ้นนะ ก็คือเป็นสิ่งที่เกลียดมากครับผมสำหรับ แบบอะไรแบบนี้เนาะ ฮึบ ฮึบ โอ้ยโอ้โหกดไปจน ปึ๊บ ฮึบก็กระโดดไปเนาะเพราะกลัวเนาะ ขึ้นไป ขึ้นไปกัน โอ้ฝนตกบ้านใครฝนตกก็อย่าลืม คอมเมนต์บอกให้ด้วยนะครับอึบ อึบ อึบ ง้อ ถ้าเกิดว่าเวลาเราเข้ามาทันนั่นน่ะดูดิแต่มันเยอะ เยอะ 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 อึบ ฮึบ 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 โอ้ no ดีนะที่ไม่โดน Roblox เหลืออีก1 นาทีกว่าแล้วเว้ย อึบ อึบ อ้า ฮึบฮึบ ฮึบ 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 โอ้ยกลัวร่วงที่สุดเลยเนี่ยตอนนี้ สีไหนแล้วนะโอ้โห สีที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ที่แน่ๆเราผ่านมา หลายสีละ ขึ้นไปต่อเลยไม่ต้องรอ ต้องรอเราฮึบฮึบไม่ต้องรอมันด้วย ใครที่เพิ่งมาถึงก็ไปไป
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel อยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับ
ฮึบ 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 ฮึบโอ้โหออปปี้อึบอึบ
สวัสดีครับสวัสดีวันเสาร์แบบนี้ครับน้องๆครับโอ้โหนะเป็นไงบ้างครับสบายดีกันหรือเปล่าครับน้องๆครับแม่นะฮะช่วงนี้นะครับ
อึบ อึบ ฮึบ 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 โอ้โหเล็กมากอุ้ย
น้องๆหลายคนนะครับบอกว่า
มันเล็กอ่ะโอ้โหจะไปยังไงเนี่ยโอ้โหเล็กใครก็จะไปเล่นได้ก็แบบเล็ก
สมบอย ก็คือเจ้าตัว 3X นั่นเองนะครับ
ๆเดี๋ยวไม่นานผมถ้าผมรู้นะว่าแอปไหนทำแอนิเมชันได้นี่
และสำหรับเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับ สมบอยนะครับลองไปค้นหาดูกับของเจ้าตัว 3S นั่นแหละนะฮะตอนนี้นะครับยังหาไม่เจอนะครับ
ลองทำแอนิเมชันของ Friday Night Funkin' เกมดังไปทั่วเนาะ
ไปสืบข้อมูลมาแล้วก็ได้ตอบมาว่านะครับตอนนี้คนที่ทำบอทเจ้าตัว 3S เนี่ยนะครับเขายังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับดังนั้นนะครับจึงมีแค่ช่อง YouTube บางช่องนะครับที่จะสามารถนำมารีวิวได้นั่นเองนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่สปอยนะครับก็ยังมีตัวละครอีกตัว หนึ่งนะครับที่อยากจะมารีวิวให้น้องๆ
Time up อะไรอ่ะ โอ้ยเริ่มเล่นใหม่
นะฮะและตอนนี้นะครับก็อยู่ด้านหลังผมแล้วนะครับน้องๆหลายคนบอกว่าเอ๊ะนี่มันก็ท่านเทพอาเรสไม่ใช่เหรอครับพี่สปอยนะฮะใช่เลยครับอันนี้แหละครับคือท่านเทพอาเรสนะฮะแต่ว่าท่านเทพอาเรสเวอร์ชันนี้นะครับไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับสังเกตให้ดีนะครับนะฮะเดี๋ยวพี่สปอยให้ดูคร่าวๆก่อนมีอะไรบ้างนะครับ
8 นาทีก็
นี่นะฮะจะเห็นแวบๆเรืองแสงแบบนี้นะฮะคล้ายๆลาวานะมีหนามแหลมๆงอกออกมาจากด้านหลังของท่านเทพแบบนี้นะฮะอันว่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าท่านเทพอาเรสเวอร์ชันนี้นะครับจะเป็นอะไรยังไงกันแน่นะครับตามไปดูกันเล
ฮึบ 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 ฮ่า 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 ฮ่า
ย
ฮ่า ฮึบ
เอาละครับและสำหรับท่านเทพอาเรสเวอร์ชันนี้นะครับก็พิเศษอย่างแน่นอนนะครับพี่สปอยจะค่อยๆให้ดูไปทีละ
ฮึบ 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 ฮึบ
step นะฮะก็คือท่านเทพอาเรสเนี่ยนะฮะได้มีการ
ฮึบ ฮึบ
อัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับ
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
นี่ฮะค่อยดูกันนะฮะ
ฮึบเรียบร้อย
โอ้ด้านหลังนะครับ
สีใหม่มาถึงละฮึบมา
มีหนามแหลมๆงอกออกมาแบบนี้นะฮะ
ภายใน 8 นาทีนะครับผมโอ้โห
เอาละครับท่านเทพอาเรสนี่ครับ
ตืด ตืด ตืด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 
นี่ฮะท่านเทพอาเรสเวอร์ชันใหม่นะครับ
ตืดตืดตืด ตืด
โอ้โหนี่นะครับ
ตืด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 เลเซอร์
สังเกตผมของเขาให้ดีนะฮะ
เลเซอร์เฉียวฮึบ ฮึบ
เป็น
เอื้อ
เลย
ถึงกับขาดเครื่องไปเลยทีเดียวฮึบ
นี่ครับด้านหลังของเขานะฮะ
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
มีหนามแหลมงอกออกมาแบบนี้นะครับ
ฮึบ ฮึบ ฮึบว้าย
นี่ครับแอนิเมชัน
ขี้แตก
อาเรสรอบนี้
ฮึบ เอื้อ
แอนิเมชันสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับเอาละครับและสำหรับ
ชิปล็อกน่าจะใช้ได้เยอะ
เทพอาเรสนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคนที่ทำบอทด้วยนะครับก็คือคุณอานิซุสนั่นเองนะครับนะคนนี้นะฮะน่าจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของGod
ในนี้นะ
of War นะครับแกจะทำตัวละครทำ เกี่ยวกับเกม God of War ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะเอาละครับท่านเทพอาเรสเราก็อัปเดตมาใหม่แบบนี้นะครับ แน่นอนนะครับไม่รอช้าเลยครับ
ฮึบ ฮึบ
เดี๋ยวเรานะครับไปดูแอนิเมชันนะครับท่าทางต่างๆของท่านเทพอาเรสเวอร์ชันใหม่กันเลยดีกว่านะครับ
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
ตามไปดูกันเล
ฮึบ เก็บจ่อยผ่าน
ย เอาละครับสำหรับการดูแอนิเมชันในรอบนี้นะครับพี่สปอยนะครับจะไม่ปรากฏดูแบบที่เคยทำให้ดูแล้วนะฮะแต่ว่าจะทำการเข้าไปสิงในร่างของท่านเทพอาเรสนี่เลยนะครับนะฮะเพราะว่าถ้าเราดูแบบเดิมเนี่ยนะครับ
ห้ามล่วง เออ ฮึบโอเคครับผมขึ้นไป
เราจะไม่เห็นพวกเอฟเฟกต์พวกแอนิเมชันพวกพลังอะไรต่างๆ
ฮึบ
ของท่านเทพอาเรสแบบเวอร์ชันใหม่นี่นะฮะ
ฮึบ ฮึบ
ดังนั้นนะครับเราก็เข้าไปสิงท่านเทพอาเรสแบบนี้กันเลยดีกว่านะครับเอาละครับและตอนนี้นะครับพี่สปอยนะครับก็ได้เข้ามาสิงร่างของท่านเทพอาเรส
ฮึบ โอ้โหเล่นยากชิบ
แล้วนะครับนี่ฮะ
Tower of ที่มันสนุก
อาจจะมุมมองอาจจะดูไม่ดีหน่อยนะครับพี่สปอยพยายามหามุมนะครับไม่ได้ครับจริง
ปราสาท ปราสาทสนุก ปราสาทที่สนุกอย่างนี้หรอ
เอานะครับแล้วก็มาดูท่าโจมตีท่าแรกของเทพอาเรสกันเลยนะครับ
เพราะ fun ก็คือแปลว่าสนุกครับผม มันดูยากนะเนี่ยโค้ด
การแบบกดคลิก การโจมตีนะครับเป็นยังไงมาดูกัน โอ้โห
โหย
นี่ครับ
ว่ายเจ้าบ้านนี่เจ้าโยงนี่อีกแล้ว
โอ้ใช้หนามที่อยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับ
ฮึบ ฮึบ เฮ้อ
เหวี่ยงไปจัดการศัตรูนะฮะ
สบายอยู่แล้ว อันนี้เล่นมาเยอะเอือกสบายบ้าอะไรล่ะกดโดนเล็มเลยเมื่อกี้
นะครับ
โอ้ยโอ้ โหเวลาหมดแล้วเนี่ย โอเคนะครับผมสำหรับ EP นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผม
ใช้ท่า
bye bye ไม่มีของ bye bye นะครับผม
ท่าแรกนี้ก่อนนะฮะ นี่ครับจิ้มเข้าไปแบบนี้นะฮะ